สวัสดีครับพี่น้องชาว MGP นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการเช็คราคา mCoin ใน Trust Wallet นะครับเช็คยังไง ให้ได้ปัจจุบันที่สุดนะครับ ให้ตรงกับ เราถึงจะรู้ว่ามันตรงกับ Coin Market Cap ไหมนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูที่บน Coin Market Cap ก่อนนะครับ ว่าบน Coin Market Cap ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ นี่ครับนี่คือ Coin Market Cap นะครับ1บาท40นะครับ 1.40 ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใน Trust Wallet ครับว่ามันจะตรงกันไหมนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงกัน ทำยังไง เดี๋ยวจะบอกวิธีนะครับ เรามาที่ Trust Wallet นะครับ เข้าไปใน Trust Wallet เห็นไหมครับใน Trust Wallet มันยังเป็น 31 อยู่เห็นไหมครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่า ราคา มันทำไมถึงยังไม่ตรงกันนะครับ เพราะบางทีมัน delay นะครับพี่น้องครับ หรือว่าเรายังไม่ได้ reset ให้เราจิ้มตรงนี้เลยครับ คลิกที่เหรียญเนี่ยครับ ก็ดูว่าราคามันจะเปลี่ยนตามไหมนะครับ คลิกที่เหรียญเลยครับ พี่น้องเห็นข้างล่างนี้ไหมครับ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ ตรงกันเลยครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่คลิก ตรงนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าราคามันตรงกัน เห็นไหมครับ ถ้าเราคลิกข้างล่างมันจะขึ้นมาแบบนี้ มีกราฟมี ให้เห็นครับว่าตอนนี้ราคาตรงกันแล้วทีนี้เราไม่ต้องไปเช็คใน Coin Market Cap ก็ได้นะครับ หรือเราจะเอามือจิ้มตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นเส้นวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูครับ เห็นไหมครับ นี่คือราคาปัจจุบันที่ตรงกับ Coin Market Cap เลยนะครับ วิธีการเช็ค นี่เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ผมจะกลับคืนไปที่หน้าแรกนะครับ เห็นไหมครับเป็น 40 แล้ว แต่ถ้าเรากลับไปเช็คอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้มันจะไม่มีเลขวิ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นราคาเดิมอยู่เห็นไหมครับ มันเป็นราคาเดิมอยู่มันจะ ไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามันราคามันเปลี่ยนไปเนี่ยตรงนี้มันก็จะ เป็นเลขวิ่งขึ้นมานะครับ ให้เราแตะตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ง่ายๆครับ ทีนี้เราจะรู้ทันเหตุการณ์เลยครับว่า ราคามันไปถึงไหนยังไง อย่างที่ผมบอกนะครับ อันดับแรกเราก็ไปเช็ค หรือไม่ต้องเช็คก็ได้ครับ เราไม่ต้องเข้ามาเช็คใน Coin Market Cap ก็ได้นะครับ เราไปเช็คที่ Trust Wallet หรือแล้วก็ทำแบบผมบอกนั่นแหละครับ คือเป็นราคาปัจจุบันที่สุดนะครับ แตะตรงนี้นะครับ ถ้าราคามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วตรงนี้มันจะวิ่งนะครับ เราก็เอามือจิ้มตรงนี้มันก็ขึ้นมาเป็นเส้นเหมือนที่ผม ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับพี่น้องครับให้เรา ศึกษาไว้นะครับ ก่อนเราจะไปซื้อของ เราจะได้รู้ว่าราคานี้เราจะซื้อไหมราคา มันขึ้นมันลง เราตอนมันลงเราก็ซื้อเหรียญนะครับ ใช้เงินบาทเราเนี่ยซื้อไปก่อนครับเหรียญที่เราขุดได้เก็บไว้ก่อนครับ เก็บไปฝากไว้เลย เราก็ใช้เงินสดเราเนี่ยครับ ไปซื้อเหรียญเอามาซื้อสินค้าก่อนนะครับ พอมันถูกเราซื้อเหรียญ พอเหรียญขึ้นเราซื้อสินค้า คราวนี้เหรียญเราก็จะวิ่งขึ้นอย่างเดียวแล้วครับ พี่น้อง สมที่เราคิดมันจะได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากบอก อยากให้เราช่วยกันบอกต่อนะครับ อย่างน้อยบอกคนที่ใกล้ชิดเรานั่นแหละครับ เพราะ สมมุติว่าอย่างผมเนี่ยผมบอก น้องผมมันก็มีแฟนมันก็บอกแฟนมันแฟนมันก็ไปบอกญาติพี่น้องเขา ถ้าเราทำแบบนี้ทุกคนมันก็จะเต็มประเทศแหละครับ ยัง คนไกลที่เขายังไม่เปิดใจเราก็ปล่อยไปก่อนครับ เอาพี่เอาน้องเราเนี่ยครับ ซื้อสินค้าให้เขาดู ให้เห็นเป็นรูปธรรมแบบนี้แล้ว มันไม่มีใครไม่ทำหรอกครับ เพราะเราซื้อสินค้าแล้วก็โชว์ให้เขาดูนะครับ ยังไงเขาก็ ทุกคนต้องการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยครับ เอาคนใกล้ก่อนนั่นแหละครับ เพราะคนใกล้ เขาก็มีครอบครัว ครอบครัวเขาก็มีพี่มีน้องมันก็ไปกันอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายมันก็ทั้งประเทศนะครับ โอเคนะครับ วิธีการดูอันนี้ก็ทำให้ดูแล้วง่ายนิดเดียวนะครับ สวัสดีครับ